สวัสดีครับนะฮะอยู่กับผมเช่นเคยนะครับเซลล์ใจหวานเจี๊ยบนะครับบุตรแห่งทอโต้เทพเจ้ารถมือสองคัดเกตเมมโมรีวันนี้ผมอยู่ที่สาขา 2 นะครับสุวินทวงศ์ซอย 1/1 ผมมากับเจ้า Suzuki Swift นะครับสีแบบสีสันบาดตาบาดใจสีสวยสีสดแบบงดงาม
ออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
นะครับวันนี้ผมมากับตัว Suzuki Swift นะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากจริงๆรถปีใหม่ไมล์น้อยของแท้เลยนะใครหารถปีใหม่ไมล์น้อยต้องคันนี้เลยเอาก่อนไปชมคลิปการฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะแฟนคลับบริษัท thorauto ทุกท่านนะที่สนใจกำลังมองหารถไว้ใช้งาน สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยที่ขึ้นไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับอ่ะ สำหรับคันนี้นะครับ Suzuki Swift นะครับ 1.2 GL นะครับเป็นตัวรองท็อปนั่นเองปี 2021 นะครับและที่สำคัญคือปี 21 นะไมล์ 30,000 กิโลเท่านั้นเองโอ้โหไมล์แท้ไมล์เดิมนะรับประกันโครงสร้างรับประกันใหม่ให้ด้วยนะครับอ่ะคันนี้มาสีแท้สีเดิมของโรงงานเลยนะฮะสีน้ำเงินนะครับจะเห็นว่าจัดทรงลงล้อมาให้ด้วยแล้วปลายท่อนี่แบบว่าเสียงเพราะๆนุ่มๆนะครับคอน body เดิมทุกอย่างเดิมทั้งหมดอ่ะนะครับตัวไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับหลอดไส้นะเดิมนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานเลย ไฟตัดหมอกไม่ได้มีมาให้แต่มีไฟ daytime นะมีไฟ daytime มาให้นะครับไฟตัดหมอกใส่ได้นะถ้าสนใจอยากใส่ใส่ได้ผมใส่ให้ได้ผมจัดให้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวโลโก้นะครับนะโครเมียมเดินเส้นโครเมียมนะครับทางด้านหน้าสีดำนะครับสวยๆแบบนี้ เหมือนได้ชุดแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่งตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กขอบ15นะครับนะยางแฮนค็อกนะได้ยางแฮนค็อกนะครับนะแล้วก็แวนตัส V2 นะครับนี่เลยนะแม็กขอบ15นะครับได้ยางปี 2019 นะครับดอกยางใช้ได้ยาวๆนะแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวอยู่แก้มรถนะครับได้กระจก Suzuki Swift นะทุกบานเลยนะรถไม่มีเปลี่ยนกระจกมาก่อนไม่เคยชนแน่นอนนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับกุญแจเป็น Smart Keyless แล้วที่เปิดเป็น Smart Entry นะครับแล้วก็นี่เลย นะตาโลโก้ Suzuki Swift นั่นเองนะครับนี่ เปิดเข้ามานี่ดูเสา B นะครับใส่กิฟเลยนะครับนะแผ่นเพจอยู่ครบหมดนะตัวลงตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับแล้วก็นะภายในคุมโทนสีดำนะครับจะมีช่วงที่คอนโซลด้านหน้านะครับที่มีสีเบจนะครับตัดมานิดนึงกับตรงประตูได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับลวดลายดิจิตอลนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับของเดิมจากโรงงานครับแล้วที่เปิดของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะที่เปิดก็จะเป็นอยู่นี้นะ นี่นะครับแล้วก็ภายในได้เป็นพรมกระดุมมาเต็มคันแล้วก็ดูตัวเบาะครับสวยๆตึงๆครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับในส่วนตัวไฟท้ายโอ้โหค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็เป็นไฟท้ายแบบ LED ด้วยนะนี่เป็น LED หมดเลยนะครับสวยมากนะเป็น LED นะครับตัวหนังสือ Suzuki Swift ตัวโลโก้นะฮะ Swift นี่นะเป็นเครื่อง Duo Jet นั่นเองนะครับแล้วก็ กระจกหลังก็เป็นตาซูซูกินะครับไฟเบรกด้วยทั้ง3เสากาดเดิมจากโรงงานนะครับนะเดี๋ยวดูท้ายกันหน่อยนี่เปิดดูท้ายกันหน่อยนะครับตัวค้ำ X อันนี้คือเจ้าของเดิมใส่มานะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับของโครงสร้างตัวรถให้มันแข็งแรงนะครับก็สามารถเอาออกได้นะถ้าไม่ชอบหรือว่าใส่ให้ไปเลยนะครับเราไม่เอาออกนะครับตัวสปอร์ตเมดอาร์คเดิมนะครับน็อตเดิมจากโรงงานเลยน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะรางน้ำฝนนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็กระบอกโช้คใช้งานได้ปกตินะครับตัวคัมเอ็กเป็นของ TG Racing นั่นเองนะครับก็สามารถพับเบาะได้นะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะพับเบาะได้แบบนี้เลยนี่ใช้งานง่ายนะครับพับเบาะได้เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ ปลายท่อนะได้ปลายท่อไทเทมาให้นะครับสวยๆเลยเจ้าของเดิมใส่มาให้เรียบร้อยเราไม่ได้ถอดออกให้นะโครงสร้าง body สวยเดิมทั้งหมดเลยนะครับมีสัญญาณนะล็อกรถให้ด้วยนะครับอ่ะเปิดเข้ามานะครับฝั่งคนขับกันบ้างนะครับกระจกฝั่งคนขับปรับขึ้นลงออโต้นะครับแล้วก็นี่ที่พับไฟฟ้าอยู่นี่กระจกนะครับปุ่ม Engine Start อยู่ฝั่งขวานะครับนี่ On Off มีให้โหมดการเลื่อนถลายมีให้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทก่อนนะ นี่พวงมาลัยตูดตัดนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้ปิดเสียงได้ in phone ได้นะครับและเลขไมล์ตรงกลางเป็นจอดิจิตอลเลขไมล์เพียง 37,771 กิโลเท่านั้นเอง เครื่องเล่นวิทยุ MMCD เดิมโรงงานเชื่อมต่อได้นะครับแล้วก็แอร์เป็นออโต้นะครับตรงกลางเป็นจอดิจิตอลบอกอุณหภูมิแบบนี้นะครับนี่ power outlet USB AUX มีให้ครบนะครับกุญแจนี่เป็น Smart Keyless นะนี่ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับแบบนี้เลยนะครับเบรกมือนะครับอยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะโอ้โหตรงนี้เป็นไฟแบบ LED นะไฟ LED ด้วยนะครับสวยมากนะครับนี่ยังไม่ได้เอาออกเลยนะตัวถุงคลุมนี่ยังไม่ได้ออกเลยนะปี 21 ไมล์ 30,000 โลนะครับเสียงท่อเพราะๆนุ่มๆนะครับนี่ นะเผื่อพี่ๆไหนชอบนะครับจัดได้เลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ในส่งตัวห้องเครื่องนะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันว่ารถปี 21 นะครับไมล์ 30,000 โลห้องเครื่องสวยขนาดไหนนะฮะ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับในส่งตัวห้องเครื่องนะแล้วก็ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตัวนงตัวน็อตนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะฮะน็อตสวยๆเดิมๆนะครับน็อตสวยเดิมเลยนี่นะมกมีให้นะครับนะสปอร์ตเมดอาร์คเดิมไล่มาเลยคานด้านหน้านะครับนี่คานด้านหน้านะตัวนงตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะน็อตสวยกิ๊บเลย นะครับไมล์ 30,000 โลรถปี 21 นะครับนี่นะ ซีลยางเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยห้องเครื่องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สะอาดสะอ้านไม่มีน้ำมันหยดรั่วซึมเลยนะครับนะก็สำหรับคันนี้นะครับ Suzuki Swift นะ 1.2 GL นะครับรถปี 2021 เป็นตัวรองท็อปนะครับปี 21 ไมล์30,000 โลเท่านั้นเองผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะครับ6,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับกำลังมองหารถไว้ใช้งานรถสวยๆปีใหม่ๆไมล์น้อยๆแบบนี้กับเจ้า Suzuki Swift สีแท้สีเดิมสีน้ำเงิน สีสวยๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเซลล์แต่หวานเจี๊ยบนะครับบริษัท thorauto รถมือสองคัดเกรดมีนบุรีต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ